สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีกรกฎนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครกำลังตามหาคุณอยู่นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นพลังงาน Timeless หรือว่า Landom ของชาวราศีกรกฎของเราก็ได้นะคะ ไม่จำกัดช่วงเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาเจอคลิปนี้เวลาใดแล้วพลังงานตรงกันก็มาลุ้นไปด้วยกันเนาะว่า คนที่กำลังตามหาคุณคือใคร เดี๋ยวเราไปดูที่พลังงานของเขากันก่อนเลยค่ะ พลังงานของ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย คนคนนี้จะเป็นคนธาตุน้ำราศีมีน ราศีกรกฎหรือว่าราศีพิจิกก็ได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่าเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ พระราชินีถือเหรียญ อืม รู้สึกเหมือนว่าเขาก็ยังไม่ได้ลืมอดีตซะแบบสิ้นเชิงนะ เขายังมี เอ่อกิมมิคเล็กๆที่ที่กลับไปคิด แต่ว่ามันก็มีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ครั้งเก่าของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เก้าเหรียญ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนฐานะดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โสดแบบโสดแบบโสดแบบมั่นใจตัวเอง โสดแบบมีคนเข้าหาเยอะอะค่ะ นะ ถามว่าโสดสนิทไหมก็คือสนิทสนิทแบบว่าไม่ได้แสดงสถานะอะไรนะคะ แต่มีคนเข้าหาเยอะนะ The Chariot มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะคะ มีความเจ้าชู้อยู่ในตัว แต่ความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยนะ จะเป็นคนที่ถ้าถ้าเข้าหา เนื่องจากเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง จะเข้าหาเอง ถ้าเข้าหาเขา ถ้าเขาบอกไม่ ก็คือไม่นะคะ เขาก็ไม่เล่นด้วย แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ เหมือนชอบเข้าหาเองซะมากกว่านะคะ สามเหรียญ คนนี้เป็นนักวางแผนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินอาจจะทำงานเกี่ยวกับสายการเงินด้วยก็ได้นะคะ จากเก้าเหรียญแล้วก็สามเหรียญก็คือ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเป็น นักวางแผนการเงินที่ค่อนข้างดี The Strength เป็นคนมีความฉลาดมากๆ แล้วก็ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยยอมคนนะ ไม่ค่อยยอมคนแต่อาจจะแบบไม่ได้ปะทะแบบว่าซึ่งซึ่งหน้าเขาอาจจะมีกลวิธีหรือการเอาชนะนะคะ มีทั้งแบบประนีประนอมแล้วก็ปะทะซึ่งหน้าด้วยนะ เพราะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาบังคับนะคะ ไม่ยอมให้ใครมาบังคับเขา แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาด อืม เป็นคนค่อนข้างฉลาด เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า อย่างที่บอกคนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อ มีความมั่นใจตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะสยบเขาได้เนี่ย จะต้องมีความเก่งกว่าเขาอะนะคะ จะต้องมีความเก่งกว่าเขามากๆนะคะ เขาถึงจะให้ความเคารพนบนอบนะ The Hangman เขาเป็นมีมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ ยึดติดอยู่กับตัวของเขาเองนะคะ ยึดติดกับกับความคิดของเขาเองนะ เป็นคนที่ใครมาเปลี่ยนใจอะไรเขาไม่ได้ง่าย พระราชาถือไม้เท้า เป็นนักวางแผน เป็นคนเจ้าระเบียบ อืม เป็นคนที่มีระเบียบในชีวิต เป็นคนที่มีความมั่นใจแน่นอนนะคะ เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าอารมณ์นะ วางแผนทุกอย่างใช้สมองมากกว่าอารมณ์นะคะ The Fool ความรักอิสระ เป็นคนรักอิสระ มีความเจ้าชู้กิมมิคของความเจ้าชู้มาตั้งแต่เก้าเหรียญ The Chariot นะคะ The Fool เก้าถ้วย มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะคะ ถึงบอกแล้วว่าเขาโสดแบบโสดไม่แสดงสถานะ อาจจะมีคุยนะคะ แต่เขาต้องขอเป็นคนคุมเกม เขาต้องเป็นคนเข้าหานะคะ พระราชาถือเหรียญจ้า พระราชาถือเหรียญ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดอะไร ด้วยผลประโยชน์นะคะ เป็นคนคิดอะไรด้วยผลประโยชน์ เป็นคนที่อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการเงินด้วยนะ คือเหรียญมาแต่ละเหรียญก็คือมีฐานะดีเลยนะ มีฐานะดีนะคะ เวลาติดต่อภาษาอะไรเขาจะเป็นคนคิดคำนวณเรื่องผลประโยชน์อะค่อนข้างมาก่อนนะคะ The Star The Star เป็นคนที่ที่มีความคิดของตัวเองสูงมาก เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์คือดึงดูดคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าใครก็เข้ามาครอบครองครองหัวใจเขาได้นะคะ เป็นคนที่เลือกมากอยู่นะคะ ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ตรงสเปคเขานะคะ เป็นคนที่ตั้งสเปคสูงอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับคนคนนี้เนาะ เป็นคนที่ตั้งสเปคสูงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆของเราได้ดีลกับเขาคนนี้กันจ้า จะเป็นยังไงเนาะ พระราชินีถือดาบ เออ พระราชินีถือดาบ อืม The Strength เอาล่ะ พระราชินีถือดาบ The Strength ต่างคนต่างอยากเป็นผู้ควบคุมอะค่ะ ดูแล้วต่างคนต่างอยากเป็นผู้ควบคุม เหมือนฉลาดทั้งคู่ พระราชาพระราชินีถือดาบ ต่างคนต่างอยากเป็นผู้ควบคุม แล้วก็มีความฉลาดทั้งคู่เลยนะคะ ค่อนข้างแรงเหมือนรู้ทันกันนะ ทำอะไรเหมือนรู้ทันกัน แล้วก็จะพูดกันตรงๆนะคะ บางครั้งคำพูดอาจจะรุนแรงด้วยนะคะ บางครั้งก็จะพูดตรงๆ The Hangman แล้วก็เหมือนเป็นคู่ที่ต้องถูกผูกติดด้วยกันนะคะ ไม่สามารถแยกไปได้นะ เหมือนแบบถ้าเกิดมีการทะเลาะจะเลิกจะเลิกอ่ะ มันไม่เลิกอ่ะนะคะ มันไม่เลิกนะจ๊ะ The Emperor มันความรักมันมันเหมือนคอยสนับสนุนกันนะ เหมือนผู้ใหญ่แต่ว่าเหมือนผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างมองว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ต่างฝ่ายต่างมองว่าตัวเองฉลาด แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่าใช้คำพูดที่รุนแรงบ่อยครั้ง แต่มันก็ไปไหนจากกันไม่ได้ค่ะ มันไปไหนจากกันไม่ได้นะคะ หก กงล้อนะ หกกงล้อไปไหนไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องมาง้อกันคืนดีกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าในความสัมพันธ์จะเป็นฝ่ายหยิบยื่นหยิบยื่นการประนีประนอมหรือว่าการง้อนะคะ หรือมีวิธีในการใช้คำพูดหรือว่าคืนดีกันซะมากกว่า แม้ว่าตอนแรกอ่ะจะมีการใช้คำพูดกระทบกระทั่งกันนะคะ แล้วก็จะมีงอนกันบ่อย ก็จะเป็นแบบนี้จะถามว่าเออมันก็ไม่ค่อยจะสามารถที่จะไปจากกันได้นะ เพราะมันขึ้น The Hangman มา คือโอเคแหละ ต่างฝ่ายต่าง ต่างมีความคิดเป็นของตัวเองยึดถือความคิดของตัวเอง The Strength ก็ยังต้องคู่กัน ต้องอยู่ควบคุมกันไปแบบนี้นะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาก็ได้เนาะ แล้วก็การทำนายในวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้การใส่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ